ไปใส่สายแปลงมาใส่กงใส่กล้องอะไรมาเรียบร้อยแล้วปัญหาคือตอนนี้กล้องมันเสีย แล้วเขาไปได้อันนี้มา อันนี้เป็นกล้องตรงรุ่นนะครับ ก็คือจะเป็นจอที่เป็นตัวท็อปสุดนะแล้วก็จะมีปลั๊กตรงรุ่นมาเราแปลงเสร็จแล้วนะ อย่างที่เราบอก นี่นะครับ กล้องตรงรุ่น สตาร์ทเครื่องแล้วอ่ะ มันจะขึ้นไหมพี่ติ๊กแดงเนี่ยพี่ติ๊กแดงก่อนนะ ก่อนที่จะแบบว่าเปลี่ยนเกียร์หรืออะไรนะ ให้มันเข้าระบบก่อนอ่ะใส่เกียร์ถอย โอเค ภาพตัดถ้าอย่างเงี้ยจบอ๋ออ่ะโอเค สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Mazda 3 หน้าตามคล้ายๆ Mazda 2 นะครับเขาบอกว่าตัวปี 2014 นะครับ เราจะมาดูกล้องนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่รถแล้วเดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังว่าอะไรนะ ผมให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นกล้องนะครับ กล้องตรงรุ่นเขานะ หัวเป็นแบบนี้นะครับ สีประมาณนี้ เนี่ยนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูที่รถเลย เดี๋ยวเราไปอธิบายกันให้ฟังนะครับว่าเราจะทำอะไรกันนะ คันนี้นะครับ Mazda 3 นะ หน้าตาเขาคล้าย Mazda 2 จอเขาจะเหมือนกับที่ผมทำคลิปเลย จอเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยนะ ทีนี้เขาไปติดกล้องมาแล้ว กล้องอย่างที่ผมทำบ่อยๆนะครับ ก็คือกล้องเนี่ยไปใส่สายแปลงมาใส่กงใส่กล้องอะไรมาเรียบร้อยแล้วปัญหาคือตอนนี้กล้องมันเสีย แล้วเขาไปได้อันนี้มา อันนี้เป็นกล้องตรงรุ่นนะครับ ก็คือจะเป็นจอที่เป็นตัวท็อปสุดนะ แล้วก็จะมีปลั๊กตรงรุ่นมา ทีเนี้ยไอ้ผมเองเนี่ยไม่มั่นใจนะครับว่ามันเป็นไฟอะไร แต่คิดไปคิดมานะ มันน่าจะเป็นไฟ 12 โวลต์แล้วคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอากล้องตัวเนี้ยกดคืนเข้าไปในนี้นะ แล้วสายชุดเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปตัดต่อปลั๊กเอานะครับ ซึ่งง่ายๆเลย ดูด้วยตาแล้วเนี่ย สีเหลืองเนี่ยสายสัญญาณภาพ สีแดงอ่ะสายไฟ ไอ้คู่นี้สายกาวนะ ดูแล้วเข้าใจง่ายๆเลยประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตัดต่อทำขั้วก่อน เดี๋ยวเราจะตัดขั้วคู่นี้ออกมานะครับ แล้วมาจ้ำใส่คู่นี้นะอ่ะสายนะครับ เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองงี้ก่อนเลย ตัดชิดเลย มันจะมีสายกาวของภาพอันนึงแล้วกาวของเกียร์ถอยอันนึงนะ ปัญหาคือมันคู่กันมาอย่างเงี้ย เราจะไม่รู้นะว่าอันไหนเป็นอะไร เดี๋ยวผมเอามิเตอร์จับก่อนว่าคู่ไหนของใครนะ แต่จับจากสายไฟแล้วมันจะมีเงาเงากับไม่เงา อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะเอามิเตอร์มาจับดูนะครับ ปรับไปที่โอห์มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองวัดดูนะว่าคู่ไหน เห็นไหมมันจะมีดำเงาเงาเส้นหนึ่งนะครับ กับแดงคู่นี้คู่สายไฟนะ กล้อง 6 โวลต์นะครับ จอจ่าย 6 โวลต์ออกมานะครับ กล้องต้องเป็นกล้อง 6 โวลต์นะบอกเลยนะ ไม่ใช่ 12 นะ แล้วก็สายดำที่มันทื่อๆอ่ะที่มันไม่เงาอ่ะนะกับเหลืองคู่กัน เดี๋ยวผมจะต่อสายให้เขาอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าสายกล้องมันสั้นไปนิดนึงนะประมาณนี้นี่นะ กล้องต้องเป็นกล้อง6โวลต์นะกล้อง12ใช้ไม่ได้นะครับบอกก่อนเลย นะเราแปลงเสร็จแล้วนะอย่างที่เราบอก นี่นะครับ กล้องตรงรุ่นเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ลองก่อนลองอีกทีนึงก่อน ก่อนที่จะกดเข้าไป ไม่รู้เมื่อกี้ใส่กล้องมันจะตรงไหมน่าจะตรงแล้วอ่ะ ลองก่อน อ่ะถอยครับ ถอยดู โอเคภาพติดแล้วนะอ่ะปลดเกียร์ก่อนเดี๋ยวนั้นจะยัดเข้าไปก่อน อ่ะเดี๋ยวเราจะถอดแล้วเรายัดอีกทีนะ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าที่ก่อนเข้ามาแล้วอันนี้หลอดไฟดับหลอดนะ ได้ เตรียมมากี่หมื่นเนี่ยวันนี้ เตรียมมากี่หมื่น <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเสียบอีกทีนะ อ่ะถอยอีกที โอเคปลด ดับเครื่อง เดี๋ยวดับเดี๋ยวลองก่อนแป๊บหนึ่งดับเครื่อง ปิดประตูล็อกรถเลย เราต้องลองให้ชัวร์นะครับเมื่อกี้อยู่ดีมันก็ไม่ติด เดี๋ยวเผื่อมันไม่ติดนะ ล็อกรถเลย วิธีการนะครับปิดประตูล็อกรถเนี่ยมันทำให้รถมันตัดไฟให้หมดนะ อ่ะปลดล็อกแล้วลองถอยอีกทีนึง อ่ะเดี๋ยวพี่มาดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอยอีกทีนึงเดี๋ยวดูว่ามันจะขึ้นไหมต้องลองก่อน สตาร์ทเครื่องแล้วอ่ะ มันจะขึ้นไหมพี่ติ๊กแดงเนี่ยพี่ติ๊กแดงก่อนนะ ก่อนที่จะแบบว่าเปลี่ยนเกียร์หรืออะไรนะให้มันเข้าระบบก่อน อ่ะใส่เกียร์ถอย โอเคภาพตัดถ้าอย่างเงี้ยจบ
เมื่อกี้ยังไม่ได้กดเลยมันตัดไปเอง
ฮะ
เห็นด้วยอ่ะเห็นด้วยไม่ต้องกดมันแป๊บเดียว
อ๋ออ่ะ โอเค อันนี้เส้นไม่มี นะแต่ว่ามันน่าจะปรับอะไรได้มั้ง
เออ
เนี่ย ปรับแสงปรับอะไรได้ แต่เส้นไม่มีเส้นมีไม่มีอยู่ที่กล้องละ
ไม่ต้องแบบต้อง reset ไม่ต้อง reset เนี่ย
นี่ reset การตั้งค่ากล้องเมื่อกี้เราไปกดสีมันโอเคอันนี้เป็นอันเรียบร้อย